หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เกี่ยวข้องกันกับอาหารเสริมค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คือเคยทานกันมาแล้วแหละเนาะ แล้วก็พบกับวิกฤตอาหารเสริมอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่แบบมากันเยอะแยะมากมายไม่รู้อะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อนี้โดยที่ เราจะมาวิเคราะห์ส่วนผสมในอาหารเสริมบำรุงข้อนะคะ แบบน่าสนใจไม่ซ้ำใครค่ะ อาหารเสริมบำรุงข้อนี่ก็เหมือนทีมฟุตบอลนะคะ แต่ละตัวเป็นนักเตะที่แบบว่ามีหน้าที่ต่างกันค่ะ บางคนก็ยิงประตูเก่งนะคะ บางคนก็ช่วยสร้างสีสันเนาะ ทีนี้ตัวหลักๆนะคะ ที่เรามักจะได้ยินกันเลยก็คือหนึ่งนะคะ กลูโคซามีนค่ะ ตัวนี้เป็นตัว play maker นะคะ เรียกได้ว่าหลายงานวิจัยเนี่ยบอกว่าช่วยลดการปวดข้อได้บ้างนะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นผลนะคะ สองค่ะ คอนดอยตริน อันนี้ได้ยินในต่างประเทศเยอะมากนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนกองหลังนะ ช่วยชะลอการสึกกร่อนของกระดูกอ่อนเนาะ แล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังปะปนกันอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้แน่ใจนักว่าช่วยได้จริงหรือช่วยได้ไม่จริงอย่างไรเนาะ ถัดมาค่ะ คอลลาเจน type ทู อันนี้เป็นนักเตะหน้าใหม่นะคะ ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเราค่อนข้างเยอะทีเดียวเนาะ กำลังฮิตในตลาดค่ะ แล้วก็มีข้อมูลออกมาว่าช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็เสริมข้อต่อได้เนาะ แต่ยังต้องการงานวิจัยในระยะยาวอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดมาไม่ได้นานมากนักนะ อืม บางสูตรเนี่ยใส่สมุนไพรด้วยค่ะ ซึ่งหลายๆตัวที่คนชอบพูดถึงก็อย่างเช่นขมิ้นชันนะคะ หรือว่า เอ็ม เอส เอ็ม เพื่อเสริมพลัง ซึ่ง เอ็ม เอส เอ็ม คืออะไร หลายๆคนก็สงสัยแล้วก็คือเคยมีคนถามเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไว้ในคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมไว้ให้เนาะ แต่ก็ต้องดูเรื่องปริมาณและคุณภาพของการสกัดด้วยนะคะ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยสาระสำคัญเนี่ยอยู่ที่การสกัดเลยเป็นหลักนะคะข้อควรระวังก็คือหนึ่งค่ะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ อย่าหลงเชื่อโฆษณาเกินจริง สองนะคะ คนที่แพ้กุ้งหอยเนาะ เปลือกหอยเปลือกปูอะไรเงี้ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงกลูโคซามีนค่ะ เพราะว่ามันทำมาจากสารสกัดที่มีเปลือกหอยเปลือกปูเนาะ หลายๆคนที่แพ้กุ้ง อ่ะ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ และสามค่ะ อาหารเสริมไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ ต้องควบคู่กับการออกกำลังกายการคุมอาหารการทานอาหารให้แบบถูกต้องด้วยนะคะ มันคือองค์ประกอบที่ต้องมีหลายๆอย่างรวมๆกันเนาะ เราจะไปพึ่งอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วก็นอนแมะดูทีวีอยู่ที่บ้าน <laughs> ดู YouTube ดูแบบซีรีส์ เออ มันก็คงจะไม่ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายในทีมฟุตบอลนี้จะชนะได้หรือไม่เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับโค้ชอย่างเราค่ะ ที่จะเลือกใช้และก็ดูแลข้อให้ถูกวิธี อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในความรู้ประมาณนึงเนาะที่อาจจะไม่ใช่ส่วนผสมหลักๆที่เราเคยได้ยินกันทั่วไปอย่างเช่นแคลเซียมนะคะ เดี๋ยวไว้ episode ถัดไปเราจะมานั่งพูดคุยกันว่าแคลเซียม L-threonate แคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าซิเตรตเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วก็มันให้ผลลัพธ์กับข้อกระดูกของเราอย่างไรนะคะ ติดตามช่องนี้ไว้ค่ะ ดรฟิล์ม เอ ไอ ทางการแพทย์นะคะ นอกจากความรู้ทางด้าน เอ ไอ ที่จะเอาเข้ามาช่วยเรื่องข้อกระดูกของคุณแล้วเนี่ยก็จะมีการเสริมนะคะ ความรู้ทางด้านโภชนาการด้วยค่ะ